มาใส่ขดลวดถังแห้ง มอเตอร์ขดลวด ถังแห้งนะครับเราพันรวดเดียวจบเลยนะครับเราจะไม่ได้มาเชื่อมต่อขั้วปลายสายกันนะครับ ขด อันนี้ขดสตาร์ทนะครับเอาไว้ก่อน ขด run วงจรอันเดียวกันนะครับนะวงจรอันเดียวกันนะครับเราจะวางขดแรกช่วงไหนดูโลโก้ดู nameplate ช่วงนี้ อันนี้ตารางนี้ สายจะออกข้างล่างก็จะวางช่วงนี้นะครับช่วงนี้ขดแรกเลย ให้สมาชิกไปดูวงจรนะครับ วงจรเดิมครับวงจรเดิม ไม่ยากนะครับไม่ยาก ไม่น่าจะยากครับเพราะว่า เราผ่านมันยากมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะวางสายพาดนะครับลงนะครับเราจะใส่ขดเล็กก่อน ปึ๊บแบบนี้ <coughs> ถอดเชือกรัดก่อน เพราะว่าเราเอาสายออกขดใหญ่นะครับเราเอาสายออกขดใหญ่ ดังนั้นเราก็ต้องเอาขดชุดแรกนะครับที่สายออกจากขดใหญ่มาวางนะครับ เราจะแบบนี้ เราจะวางขดเล็กก่อนนะครับดังนั้นเราก็ต้อง จับขด ชุด ที่หนึ่งที่มีสายออกขดใหญ่ออกมา นี่นะครับที่มีสายออกจากขดใหญ่นะครับมันจะมีอยู่ชุดเดียวนะครับเราต้องหยิบขดนั้นเป็นขดแรกนะครับ หยิบขดนั้นเป็นขดแรกดังนั้นนะครับขดใหญ่สายออกข้างที่หนึ่งก็จะวางอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับขดเล็กก็จะวาง เล็กนะเล็กก็จะวางอยู่ในลักษณะแบบนี้ปุ๊บดังนั้นเราก็จะวางขดเล็กแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะ ออกมาด้านนี้วิ่งอ้อมขดใหญ่เสร็จแล้วก็จะเชื่อมต่อขดเล็กมาด้านนี้ เราก็จะวางขดเล็กแบบนี้โอเคนะครับขดเล็กวางเลย ปึ๊บ นะครับ ให้สมาชิกไปดูวงจรอีกรอบนะครับวงจร ให้เข้าใจก่อนวางนะครับดูวงจรก่อนให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วค่อยมาวางขดลวดนะครับ ว่าสายต้องออกด้านไหนนะครับแผ่นไม้ลากนี้นะครับลืมแล้วผม <laughs> เผื่อนิดนึงครับเผื่อ ได้ไหม ยาวไปก็ตัด นี้ เราจะลองแผ่นไม้ล่าขดเล็กไหมก็ถ้าเราลองเราก็ต้องเผื่อแผ่นไม้ล่าไว้นะครับให้สมาชิกเผื่อครับ เราจะใช้ 24 แผ่นเป็นอย่างต่ำ ก็มาลบขอบครับ วางก่อนนะครับ วางขดแรกก่อน ปึ๊บไป ปึ๊บก็ไป ก็ข่มลงเล็กน้อยครับ ขดใหญ่ <coughs> จะวางแบบนี้ นะ ออกขดเล็ก สายก็ต้องลงด้านนี้ แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย วาง ขดใหญ่ นะครับ ก็ คม นิดนึงนะครับ ซ้ายออกขดใหญ่ นะครับแล้วข้างที่สองออกขดเล็กโอเคนะครับ เหมือน มอเตอร์แรกเลยนะครับเหมือนอันแรกเลยนะครับ เราใช้วงจรเดียวกันนะครับ ต่อมาขดชุดที่2ครับ ออกขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่ใช่ไหมครับเข้าขดใหญ่ออกฝั่งที่2ก็ต้องเข้าฝั่งที่2ดังนั้นสายเข้านะครับฝั่งที่2ก็ต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้ปึ๊บ ถ้ามันยาวไปเราก็หมุนนะครับหมุน ให้มันเล็กลงอยู่ในลักษณะนี้ ดังนั้นขดเล็กครับขดเล็ก ต้องวิ่งอ้อมมาด้านนี้เราก็ต้องดูวงจรด้วยนะขดเล็กก็ต้องวางในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ต้องวางแบบนี้เลย โอเคนะครับ วางแบบนี้ ก็ต้องวางแบบนี้ โอเคครับ พอขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่ฝั่งที่หนึ่ง ขดใหญ่ฝั่งที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องมาดูก่อน จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เราก็จะสอดในลักษณะแบบนี้ แต่มันยาวเห็นไหมครับมันยาวเราก็ต้องหมุนครับ หมุนให้มันสั้นลง สั้นลงก็ประมาณนี้ ปึ๊บ ดีเลยถ้าเราวางประมาณนี้แล้วนะครับขดลวดตัวนี้ นะครับ ก็จะหมุน อ้อมมาด้านนี้ ด้านนี้ <coughs> วางแบบนี้ ครับ ก็จะออกขดเล็กนะครับขดเล็ก เราแผ่นไล่ก่อนครับ บีบลงเล็กน้อยครับ แล้วกดใหญ่ครับ แล้วก็จะวางลักษณะ นะครับข้างนึง ดึงขึ้นถ้าไม่ถึงนะครับ เราก็ใช้ไม้สอดครับ เรียบร้อยครับ ขดสุดท้ายครับขดที่4ลวดออกขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่ฝั่งที่2นะครับ ก็สูตรมันตามอย่างนั้นนะครับ ก็จะวางในขนาดนี้ปุ๊บ วางแบบนี้นะวางท่านี้ เราถอดมาวางไว้ก่อน ขดเล็กคราวนี้นะครับดูขดเล็ก สายก็จะออกฝั่งที่1นะครับ วางขดเล็กแบบนี้ อันนี้เราก็วางเลย เราได้ทางแล้วเราก็วาง สปีดไปไม่ได้ก่อน อันนี้ก็บีบลงเล็กน้อยครับ ข้างหน้าหยิบกดใหญ่มาทางนี้หมุนมาทางนี้ปุ๊บพลิกหมุนมาแล้วก็วางเลยไม่ต้องไปสนใจแล้ว วางได้เลย สายออกกดเล็กนะโอเค วางเลยครับ ข้างเดียว วางด้วยมือก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้สอดนะครับไม้ยัดลงไปแล้วก็ลากครับ ยัดลากเหมือนเดิมครับ ปิดด้วยแผ่นลาก เรียบร้อยครับ แล้วก็มาบีบ นะ ทบทวนวงจรรอบครับ สายครับ สายขดที่1ครับขดรันขดที่1สายออกขดใหญ่ สายเข้าขดใหญ่ วิ่งเชื่อมต่อมา สุดท้ายขดที่4ครับต้องออกขดเล็กนะครับนี่นะครับต้องออกขดเล็กนะครับ สายจะออกขดเล็กนะครับ นี่นะครับ สายออกขดเล็กขดที่4นะครับขดที่1ออกขดใหญ่ออกช่องที่1ทางที่1เหมือนกันโอเคนะครับวงจรถูกต้องนะครับนะ แล้วก็ต่อมานะครับ เคลียร์ลวดให้สวยงามก่อนก็ได้ เราก็ใช้ปากกานี่แหละนะครับลองไว้แล้วก็เคาะ ประมาณนี้ ทางนี้เหมือนกันครับเราก็เคาะเหมือนกัน เมื่อเคาะเสร็จแล้วนะครับ ก็ ดูว่ามันสม่ำเสมอกันไหมนะครับ ถ้าสม่ำเสมอกันเราก็ใช้ดึงสองข้าง ดึงเพื่อให้มันมีพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นขดสตาร์ทครับเราก็ถอดขดลวดเหมือนเดิมครับ เราจะถอดขดลวดโดยที่เราจะเอาสายพาดนะครับ นี่เลย สายที่เราพาดอย่างนี้นะครับ วางไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ เชือกก่อน เราจะ ถอดขดลวดมารัดเชือกก่อนนะครับ นะครับเราก็หาขดที่เส้นลวดออกขดใหญ่ก็คือขดนี้นะครับ แล้วก็ วางไว้เป็นชุดเป็นชุดของมันนะครับ ก็มาวางกัน ข้อเหมือนเดิมครับขดที่4ครับ ขดที่4กับขดที่1เหมือนเดิมครับข้อมแล้วก็วางซ้อนกันเหมือนเดิมครับ ขดชุดเล็กครับ ขดเล็กขดสตาร์ทกับขดรันครับก็จะวางทับซ้อนกันเข้าไป คราวนี้ก็มาดู สายออกก่อนว่าสายออกทางด้านไหน สายลวดใหญ่ออกด้านนี้นะครับต้องออก ทางด้านที่1นะครับ กลมก็จะออกด้านนี้ดังนั้น เราก็จะเอานะครับขดเล็กวางก่อน ก็จะอยู่ท่านี้ นะครับ อันนี้นะ วาง ทับขดเล็กขดรันนะครับ วางซ้อนเข้าไปเลย <coughs> วางได้ไหมนะครับ วางไม่ได้อายแย่ อุตส่าห์คำนวณรอบมาอย่างดี <laughs> ได้พอดีตรงเป๊ะเลยนะครับก็เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร ข้างนึงก็วางทับเข้าไปกับขดเล็ก ขดจุดรันครับ ไม่ได้ก็ไม้ครับ ยัดลงไปเขี่ยแล้วก็ลูดยาวเลยนะครับลากยาว ใหญ่ก็วางครับตอนนี้ หมุนกลับด้านมาสอดวางเลย น้อยครับ ถอดเชือกออก เข้าขดใหญ่ออกขดเล็กก็ต้องเข้าขดใหญ่ครับ ออกขดเล็กเข้าขดใหญ่ออกฝั่งที่สองก็ต้องเข้าฝั่งที่สอง ขดใหญ่ฝั่งที่สองครับ ใหญ่ฝั่งที่สองก็จะอยู่ในท่านี้ เห็นไหมครับอยู่ในท่านี้ ปึ๊บ ส่วนขดเล็กก็จะอยู่ในท่า ไหนท่านี้ใช่ไหม เล็กก็จะอยู่ในท่านี้ จะวางท่านี้โอเค เล็กนะครับนะเราจะใส่ขดเล็กก่อนเสมอ ขดใหญ่ก็วางท่า ที่เราวางไว้ครับ คือท่านี้ เรียบร้อยครับ คอนไปไหนละ มาขดที่3ครับออกขดเล็กเข้าขดใหญ่ฝั่งที่1นะครับ ขดใหญ่ฝั่งที่1ครับดูก่อน ก็จะเข้าในลักษณะนี้ เข้าแบบนี้ขดเล็กก็จะอยู่ในลักษณะนี้โอเค ขดเล็กก็จะวาง แบบนี้เลย วางซ้อนไปกับขดเล็กนั้นครับ ร้อยครับ เล็ก ใหญ่แล้วก็ ปึ๊บมาด้านนี้ วางเลย ยาวนิดนึงก็ไม่เป็นไร สายเชื่อมยาวนิดนึง ด้วยแผ่นไมล่า เอาครับขดสุดท้ายครับ ออกขดเล็กด้านที่2ก็ต้องเข้าขดใหญ่ด้านที่2ครับสายเชื่อมนะสายเชื่อม เราจะพูดถึงสายเชื่อมนะครับ สายเชื่อมก็จะวางแบบนี้ปึ๊บแบบนี้โอเคนะครับถ้าเราวางแบบนี้ขดเล็ก เราก็ต้อง วางแบบนี้โอเค ก็สายเชื่อมเล็กก็จะออกฝั่งที่1นะครับจะวางในขนาดนี้ เหลือขดใหญ่ครับขดเดียวจะวาง ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ใหญ่ ใช่สิ วางแบบนี้สิใช่ไหม ตัวที่2นะ2ก็จะเป็นประมาณนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเก็บเชือกก่อน ค่อยมา ไล่วงจรอีกครั้งหนึ่ง ขอนิดนึง นะครับแล้วก็ดึงครับ ถ้าดึงไม่ออกก็เคาะนะครับ เพราะลวดมันแข็งนะครับ ลวดมันเยอะ เราก็เคาะเอาก็ได้ นะครับเคาะแบบไหนแบบนี้ คือให้มัน มีช่องให้โรเตอร์เข้าได้นะ มานี้นะครับ ให้โรเตอร์มันสอดเข้าได้ก็พอ นะครับเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวเรามานี่กันทีหลังนะเรามา เคาะกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรารัดเชือกเสร็จแล้ว ก็มาดูสายดีๆครับดูสาย ออกสายเข้ามาทบทวนวงจรอีกครั้งครับ มอเตอร์ถังปั่นแห้งนะครับก็เหมือนเดิมครับวงจรก็มี สายเข้าสายออกเหมือน ถังซักนะครับ ก็จะมีเส้นลวดออกมาเหมือนกัน ก็เป็นชื่อนะครับ B run นะครับ B start นะครับ อันนี้ก็เป็น A run อันนี้ก็ A start แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวเรานะครับ วันพรุ่งนี้เช้านะครับ EP วันที่ 25 นะครับพรุ่งนี้เช้าน่าจะ เสร็จนะครับ เราต่อวงจรรัดเชือกนะครับ แล้วก็ วัดค่าความต้านทานลองดูนะครับ เราก็รีบอาบน้ำยาก่อนนะครับ เพราะว่า งานลูกค้าเร่งนะครับ เดี๋ยวน่าจะช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าก็น่าจะเสร็จนะครับ ช่วงเช้าเสร็จนะครับ ถ้ายังไงถ้าเสร็จแล้วนะครับ ถ้าช่วงบ่ายช่วงค่ำผม มีภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตให้ไปเป็น วันคืนถัดไปนะครับคืนถัดไปเพื่อที่จะมาลองกันนะครับเรียบร้อยครับ เราก็ ใช้ เวลาไป หลายชั่วโมงครับ วันนี้ EP 4 จนเสร็จนะครับ ยังไงก็นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับ ให้สมาชิกสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเผื่อ ช่วงไหนที่มันขาดหรือผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ เสียงอาจจะขาดๆหายๆนะครับ ก็ขออภัยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีสวัสดีครับ